Kan komma in.
Ja, men jag ska ta med skorna. Jag får Ica fick jag julrabatt i år, 100 kronor på ett köp i jul.
Skicka.
Oj.
แอปเปิ้ล แตงกล้วย น้ำ นม น้ำหวานเข้มข้น นิดนึง <laughs> ล้น ล้นทุกคน สีสวยมาก ว้าวสมูทตี้ สมูทตี้สมูทตี้ ใครเป็นหนูทดลองแทนแทน
โอ้
เอา
ขอบคุณครับ
ชิม
โชคดี
แซ่บปะ
อืม
อร่อยมาก
อร่อยมาก But not <laughs> kall มาก Cold.
เย็น อันนี้ก็เก็บไว้ให้ลูกชายจ้ะทุกคนปิดอย่างนี้เลย เดี๋ยวแช่ตู้เย็นนะลูกกลับมาก็ได้กินจ้ะ จ้าทุกคนกลับมาพบกับครัวคุณ Somboon Ann Family อีกแล้วนะจ๊ะวันนี้มีเมนูแบบอีสานอีสานอีกแล้วนะจ๊ะเพราะว่า มีข้าวเหนียวเหลือเมื่อวานจากเมื่อวานก็เลยจะทำหมกหน่อไม้กะทิหมูสามชั้นจ้ะทุกคนแต่ว่าเป็นหมกหม้อนะจ๊ะทุกคนจ๋าโอเคมีอีหยังแน่เริ่มเลย อันนี้เป็นหน่อไม้นะจ๊ะทุกคนล้างทำความสะอาดอย่างดี หมูสามชั้นนะจ๊ะนี่ น้ำใบยะนาง ต้นหอม อันนี้เป็นข้าวเบื่อเป็นข้าวเหนียวแช่น้ำแล้วเอาไปโขลกนะจ๊ะ น้ำปลาร้าเราบอกว่าเราทำกะทิเนาะจ๊ะนี่ ใส่กะทิด้วย กะทิกะทิกะทิ แล้วก็เป็นเครื่องแกงเนาะจ๊ะเครื่องแกงนี่มี พริกสดพริกแห้ง กระชายกระเทียมหัวหอมข่าตะไคร้โขลกให้ละเอียดหรือโขลกโพหยาบก็ได้นะแล้วก็มีใบมะกรูดเนาะทุกคน อาจจะใส่เกลือ แต่ว่าผงชูรสนี่ต้องใส่เนาะจ๊ะทุกคนโอเค เราไปเริ่มทำกันเลยจ้ะ โอเคจ้ะทุกคน ใส่เครื่องแกง จิงใส่หน่อไม้ ใส่คลุก คลุกไปเลยทีเดียวนะคะทุกคน ใส่รวมกันหมดเลยที่พูดมา แล้วก็เป็นหมูสามชั้นโอ้โหใส่เยอะมากหมูสามชั้นเขาบอก <laughs> เยอะจริงๆจ้ะทุกคนทำที น้ำใบยะนางก็ใส่หมดเช่นกัน ข้าวเบือ ปลาร้า ปลาร้าก็ใส่หมดเช่นกัน ก็เป็น ผงชูรสสัก1ช้อนชา ใส่พร้อมทีเดียวก็คือกะทิใส่ลงไปเลยจ้ะทุกคน โอเคเหลือต้นหอมเนาะ โอ้โหมันก็สิน่ากินเติบแต่นี่ ขาดอย่างเดียวคือ ใบอีตูใบอีตูก็คือใบแมงลักนะจ๊ะทุกคน โอ้โหใส่กะทิด้วยครั้งนี้คือสิแซ่บหลายจ้า สิบอกว่าพี่น้องจ๋า น้ำใบยะนางที่เป็นกระป๋องที่สำเร็จรูปอะจ้ะ มันบ่ค่อยเขียวด้วยจ้ะมันมีแต่น้ำมันมีแต่น้ำหลายกว่าจ้ะ โอเคเดี๋ยวขอ ขยำก่อนจ้ะใช้มือนี่แหละเขาให้เข้ากันเดี๋ยวชิมรสไปด้วย คิดว่าพอแล้วนะ ไม่ต้องใส่เกลือแล้ว ทำทีละเยอะๆเพราะว่าเราก็แบ่งกินไปทีละวันละวันละนิดละหน่อยเนาะทุกคน พอวันไหนที่เรามีเครื่องครบเราก็อยากทำอะไรทิ้งไว้แบบเยอะๆอันนี้เป็นเมนูที่เรากินคนเดียวนะจ๊ะก็คือกินได้เป็นอาทิตย์เลยจ้ะ <laughs> กินได้ทีละนิดละนิดอย่างนี้หนุ่มๆไม่กินเนาะเพราะว่ามีปลาร้า อาหารอีสานก็เลือกกินเอาแต่ อย่างที่ชอบพูดถึงหนุ่มๆนะแต่เราก็นี่แหละของเรา อา <laughs> หารอีสาน โอเคจ้ะทุกคน เราก็คลุกเคล้าเข้ากันแล้วเนาะจ้ะ มื้อนี้ใส่กระทะจ้ะ นี่ ใช้กระทะ เดี๋ยวกะสิอุไว้จ้ะเดี๋ยวให้เพิ่นเดือดก่อนจักหน่อย เดี๋ยวให้เพิ่นเดือด ง่ายบ่ทุกคน นี่มื้อนี้ใส่กะทิ ใส่กะทิด้วยแซ่บอีหลีเลยทุกคนคิดว่า <laughs> ปิดฝาไว้ให้มันร้อน เอ้ยฝากันหน่อยกลัว <laughs> หอมมาก นี่จ้ะพอเพิ่นเดือดแล้วก็ เฮาก็สิลดไฟลงนะจ๊ะ พอเดือดก็สิลดไฟลงเหลือไฟอ่อนๆให้เพิ่นแบบ หมกอยู่นี่หมกในหม้อนี่จังซี่จ้ะ จนกว่าจะสุก ก็ราวๆ เกือบครึ่งชั่วโมงเลยจ้ะใส่ไฟอ่อนนะจ้ะทุกคน นะปิด มันน่ากินแท้ อันนี้ผ่านไป15นาทีแล้วทุกคน เอากะสิอุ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 ไว้ <laughs> อุอุก็คือหมกไว้นั่นแหละจ้ะทุกคน อุ้ยหอมกะทิมาก รอบนี้ใส่กะทิ คิดว่าสุกแล้วจ้ะทุกคน ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้ว อุ้ยหอมมากเลย ใส่ต้นหอมจ้ะ แล้วก็ถ้ามีใบอีตูก็ใส่ใบอีตูจ้ะใบแมงลักนั่นแหละเนาะใบอีตู รสชาติดีเลยจ้ะทุกคน แซ่บมาก มันสิออกมันๆกะทิแน่จักหน่อยจ้ะ ไผบ่ใส่กะทิก็ใส่แค่ปลาร้าซื่อๆตามสูตรมันน่ะจ้ะ อันนี้ก็เพิ่มกะทิไปคือหมก ที่แม่หมกให้กินตั้งแต่สมัยน้อยๆเนาะจ้ะทุกคนว่าอันเพิ่นหมกไก่ใส่หน่อไม้แล้วเพิ่นก็ใส่กะทิหมกไก่ใส่หมูเพิ่นใส่กะทิจังซี่มันแซ่บเด้จ้ะห่อใบตอง แล้วก็นึ่งจังซี่น่ะจ้ะทุกคน สุกแล้วจ้า เสร็จแล้ว หมกหม้อเราก็ง่ายๆเนาะจ้ะทุกคนจ้านี่ เอาไปตุยข้าวเหนียว เสร็จแล้วจ้า จากครัวคุณ Somboon Ann Family เนาะจ้ะเป็นการเฮ็ดอาหารแบบในครัวเรือนนะจ๊ะไม่ใช่การสอนทำอาหารนะทุกคนแต่เป็นการกินและการบอกเล่าในชีวิตประจำวันในครัวเรือนเนาะทุกคนอย่าเข้าใจผิดว่าเฮาเป็นช่องที่ สอนเฮ็ดอาหารบ่แม่นเด้อจ้ะอันนี้คือดัดแปลงในครัวเรือนและดัดแปลงในรสชาติ ปากของแต่ละคนในครอบครัวจังซี่นะจ๊ะ การที่ข่อยนำเสนอเมนูต่างๆนี่บ่ได้เป็นการสอนเนาะจ้ะเนาะนั่นล่ะทุกคนให้เข้าใจว่าเฮาเฮ็ดอาหารแบบนี้นะประมาณนี้จ้ะ พ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้าสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายจ้า